ทีดีอีดีเซเว่นมัมเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะอุจารให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีบี คาตันซาโรแพ้สเปเซีย ศูนย์สอง ยูเวสตาเบียชนะเคโมเนเซ่ สองหนึ่ง ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา อิลเวสเทมเปเล่ชนะคูพีเอส สามศูนย์ ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอสเตอร์ดีวีซี ดอเดชชนะวิลเลียมทู สองหนึ่ง ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจ หนึ่ง ลีก คาวาซากิฟรอนตาเล่เสมออุราวะเรดไดมอนด์ สองสอง โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแพ้วิสเซลโกเบ หนึ่งสอง ผลฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทน วาสเตลัส เอสเค ชนะออสเตอร์ซุน เอฟเค หนึ่งศูนย์ ออไกชนะซันไวเกน ไอเอฟ สี่ศูนย์ อุซิกเทน บีเค เสมอโอเลโบ สี่สี่ ฟอนเคนเบิร์ก ชนะเทรคเลบอร์ก เอฟเอฟ สี่ศูนย์ ผลฟุตบอลญี่ปุ่น เจลีก วาย บี ซี เลเวนคัพ โยโกฮาม่า เอฟซี เสมอมาชิดะเซเวีย หนึ่งหนึ่ง จูบิโลอิวาตะเสมอกัมบะโอซาก้า หนึ่งหนึ่ง โชนันเบลแมร์ชนะ เอฟซี โตเกียว หนึ่งศูนย์ เกียวโตซันงะแพ้เซเลโซโอซาก้า หนึ่งสี่ อันไบเล็กนิอิงาตะแพ้โตเกียวเวอร์ดี้ ศูนย์สอง ลีโนฟายามากุชิแพ้คาชิบะเรโซ ศูนย์สอง คาทัลเลอร์โตยาม่าแพ้อวิสปาฟูกุโอกะ หนึ่งสอง ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลนอร์เวย์คัพ ลีสตอมเสมอเฟรเดริกสตัด หนึ่งหนึ่ง โมเสมอคริสเตียนซุน สองสอง ผลฟุตบอลออสเตรเลียคัพ เทอร์เจอเรนองยูไนเต็ด เอฟซี แพ้แคนเบอร์ราโครเอเชีย เอฟซี ศูนย์หก โรชเดลโรเวอร์ ชนะโกลด์โคสต์ยูไนเต็ด สี่หนึ่ง มอร์ตันซิตี้ เอ็กเซลซิเออร์ แพ้โอลิมปิก เอฟซี บริสเบน หนึ่งสอง บริสเบนวูฟ เอฟซี แพ้โกลด์โคสต์ไนท์ หนึ่งสอง เพนนินซูล่าพาวเวอร์ ชนะควีนส์แลนด์ไลออนส์ สามหนึ่ง เอฟเค เบโอกราสแอดิเลดเสมอฟูแล่มยูไนเต็ด เอฟซี สามสาม ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีกสอง เมตซ์เสมอแรงส์ หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียนอร์เทิร์นนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลโอลิมปิก เอฟซี พบกับนิวแลมตัน เอฟซี เลื่อนการแข่งขัน ผลฟุตบอลจีน เอฟเอคัพ หยานเบียนหลงติ้งแพ้ชิงเต่าเวสต์โคสต์ ศูนย์สอง เซินเจิ้นจูเนียร์แพ้ต้าเหลียนหยิงป๋อ หนึ่งห้า เจียงซีติงหนานยูไนเต็ดแพ้ยูนนานหยูกุน หนึ่งสอง อูซีหูโกวแพ้เซี่ยงไฮ้เซิ่นหัว ศูนย์สาม กวางตุ้งจีแซดพาวเวอร์เสมอเซินเจิ้นเผิงซิตี้ สองสอง เหลียวหนิงเถี่ยเหรินเสมอชิงเต่าไฮนุย ศูนย์ศูนย์ ต้าเหลียนคุนซิตี้เสมอฉางชุนย่าไทหนึ่งหนึ่ง กวางซีผิงกั๋วแพ้เฉินตูหลงเฉิน ศูนย์สาม ซูโจวดองวูแพ้เซี่ยงไฮ้อีสเอเชีย สองหก ชิงเต่าเรดไลออนส์แพ้ซานตงไท่ซาน ศูนย์ห้า ฉือเจียจวงกงฟูแพ้ปักกิ่งกัวอัน ศูนย์ห้า ฉงชิ่งถงเหลียงหลงแพ้เหอหนานเอฟซี หนึ่งสอง กุ้ยโจวจูเฉินแอธเลติกส์แพ้เทียนจินจินเหมินไทเกอร์ ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลอียิปต์ลีกคัพ ฮารัสเอลโฮดูสชนะ เอ็นพี หนึ่งศูนย์ เปโตรเจ็ตชนะเซรามิกาคลีโอพัตรา เอฟซี หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยัคโคสลีกา พีเคสามห้าเฮลซิงกิชนะแจ๊บ หนึ่งศูนย์ ไซนาโจเอ็นเจเคอาคาเดเมียแพ้ อีเคนัสไอเอฟ ศูนย์หนึ่ง จิปโปโจเอ็นซูแพ้คูพีศูนย์สี่เฮลซิงกิ ศูนย์สาม ทีพีเอสตูคูเสมอลาติ สองสอง คาพาเฮลซิงกิชนะซาลอนพันลอยลิเจส สามหนึ่ง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมัมแอทจีเมลดอทคอมทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ